เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเป็นผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านเดี่ยวครับสไตล์มูจิมินิมอล สวยงามบรรยากาศดีน่าอยู่ ตัวบ้านมี2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวจอดรถได้2คันในโรงจอดรถครับ มีพื้นที่เหลือรอบบ้าน ตกแต่งอย่างดีสวยงามสะอาดตาเลยโปร่งโล่งสบายน่าอยู่ ของแถมมีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟแถมค่าประเมิน ถังน้ำปั๊มน้ำซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์ครัวแถมให้ครบนะครับ ติดกริ่งหน้าบ้านให้ด้วยปูกระเบื้องโรงจอดรถได้พร้อมฟรีป้ายเลขที่บ้านเลยครับ ตกแต่งอย่างดีใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลัง ทุกห้องครับกระเบื้องเงาวับสวยงามมากๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับอยู่ ระยองครับนิคมพัฒนาระยองเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ราคาเปิดไปที่ 1,850,000 บาทครับบ้านเดี่ยวสวยๆสนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจด้วยนะครับสวัสดีครับ